สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ หกร้อยสี่สิบหก ค่ะ หกสี่หก รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าจะไลน์มาสั่ง ไลน์ ไอ ดี อันนี้เท่านั้น อันอื่นไม่ใช่นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กค่ะ หรือโทรมาสั่งก็ได้นะคะ รหัส หกสี่หก และกับไซส์ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เอาใจคุณแม่สาวๆไซส์ใหญ่มากหลังจากที่ทำไซส์เล็ก สี่สิบ สี่สิบสอง มาหลายคลิปแล้วคุณแม่คะตัวนี้ได้ สี่สิบหก นะคะ แต่ถ้าวัดแบบตึงจริงๆ มันจะได้แบบ สี่สิบหก แก่ๆ แบบ สี่สิบหก แบบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึง สี่สิบแปด นะคะ ก็ขออนุญาตปัดลงเป็นฟรีไซส์ สี่สิบหก แล้วกัน เขาจะวัดได้เกินแบบ สี่สิบหก นิดๆนะคะ บวกนิดนึงนะคะ ไม่ถึง สี่สิบแปด เนาะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนั้น ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะ ใส่ตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรง A ค่ะ ทรง A นะคะ นี่ค่ะ มันจะแบบทรง A ใครที่แบบมีหน้าท้องแน่นอนแน่นอนว่าจะถูกใจรุ่นนี้แน่เลยนะคะ ตัวนี้ความยาวก็ให้มายาวๆเลยค่ะ ก็ถ้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณน้ำส้มก็จะเกือบคุมสะโพกเลยค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด วัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้เห็นไหมคะ ตัวใหญ่นะ ตัวนี้วัดได้ สี่สิบหก นะคะ สี่สิบหก บวกบวกนิดนึงจะ สี่สิบหก ความยาววัดจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อได้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ราคาราคา ราคาน่ารักนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่แต่ส้มทำราคาน่ารักมาให้นะ ตัวนี้ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยเก้าสิบ บาท เราโอนชำระ จัดโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ สิบ บาท สิบ บาท ในการจัดส่งครั้งเดียวกันแน่นอน ถ้าคุณแม่เก็บปลายทางสั่งสองตัวค่าส่งคุ้มนะคะ ตัวนี้ค่ะ วันนี้มีมาให้เลือกต้องห้าสีนะคะ ก่อนที่จะไปดูสีเดี๋ยวเรามาดูแบบก่อนก่อนค่ะ แบบค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมนะคะ คอกลมประมาณนี้ก็จะเป็นแบบกลมปาดนะคะ ไม่ได้แบบกลมกลมชิดเนาะ ตัวนี้ก็คือสวมหัวมาได้ แต่ถ้าท่านไหนสวมหัวไม่สะดวกก็มีกระดุมหลังกระดุมคอให้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะตรงคอนะคะ ก็จะมีดีไซน์เป็นเย็บตีเกล็ดนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นแฉกๆดาวกระจายตัวนี้ให้รอบคอเลยนะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครแบบโฟกัสมองเราที่หน้าแบบช่วงบนเนี้ยก็สวยค่ะ มันไม่ได้แบบดูเรียบดูโล่งจนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะเย็บตีเกล็ดให้รอบคอดีไซน์ดาวกระจายของเรานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับแขนกระบอกค่ะคุณแม่ค่ะ แขนกระบอกความยาวแขนอยู่ที่ประมาณ สาม ส่วนหรือกลุ่มข้อศอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกใหญ่ขนาดแบบใหญ่กำลังดีเนาะ ไม่ได้ปลายบานนะคะ เป็นแบบใหญ่แบบเสมอกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีกระเป๋าให้ด้านล่างขวามือนะคะ กระเป๋าใหญ่ใช้งานได้จริงนะคะ นี่ค่ะใช้งานได้จริงเนาะ บริเวณสะโพกค่ะผ่าข้างให้ทั้งสองฝั่งนะคะ เสื้อทรงนี้ก็มันจะเป็นทรง A ออกนะคะ น่าจะถูกใจคุณแม่สาวๆไซส์แบบ ไซส์อกจริง สี่สิบสี่ อะไรเงี้ย สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใส่ได้แน่นอนน่าจะถูกใจคุณแม่สาวๆที่มีหน้าท้องด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบไม่รัดไม่ฟิตพุงเราแน่นอนค่ะ ก็เนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสมคอตตอนนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ มีความเรียบรื่นนะคะ เหมือนคอตตอนเลยนะคะ ไม่ได้แบบมีความขรุขระมีความสากแบบมีความแบบสากๆผิวเหมือนฝ้ายนะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผิวสัมผัสแบบเรียบเรียบลื่นๆนะคะ เหมือนคอตตอนนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเหมือนฝ้าย มันจะแบบไม่ได้แบบบางเบาแบบคอตตอนนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ใส่ในอุณหภูมิของประเทศไทยที่แบบหน้าหนาวแต่มันไม่ได้หนาวอย่างเงี้ยนะคะ ได้ดีเลยนะคะ นี่เลยผ้าฝ้ายผสมคอตตอน และที่สำคัญคือรุ่นนี้ราคาน้องน่ารัก หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่เนาะ อ่านี้ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่แบบเรียบร้อยก็จริงค่ะ สามารถใช้งานได้นานนะคะ มันไม่ได้ดูแฟชั่นจ๋านะคะ ราคาช่วงนี้เบาคุณแม่เก็บถูกนะ ก็คือมันจะมีความสวยแบบด้านบนเนาะ มีลายเก๋ไก๋ด้านบนนะคะ มีลายปักให้ที่กระเป๋านะคะ จะเป็นลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ซึ่งสีของลายปักเขาจะเปลี่ยนไปตามสีเนื้อสีผ้านะคะ สีเสื้อเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะได้ลายลายลายที่กระเป๋า แล้วก็ลายที่แขนนะคะ ทั้งสองฝั่งจะเป็นลายเดียวกันแบบนี้นะคะ ใส่แล้วรับกันล้อกันแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เนื้อผ้าตัวนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ นี่นะคะผ้าฝ้ายผสมคอตตอนมันไม่ได้ยับง่ายค่ะลินินด้วยค่ะ แล้วก็ราคาเบาๆถูกกว่าลินินแบบเหมือนแค่จะครึ่งนึงเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับคุณแม่สาวๆไซส์สี่สิบหกนะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวส้มขึ้นไซส์ไว้ให้ ขึ้นราคาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้สีค่ะคุณแม่คะ สีวันนี้ส้มมีมาให้เลือก ห้า สี สีแรกที่ส้มใส่มาเปิดคลิปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชื่อว่าสีเบจแล้วกันนะคะ สีเบจค่ะ สำหรับสีเบจค่ะ ลายปักเขาจะปักเป็นโทนออกน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆลายลายกราฟิกเนาะ ลายแบบลายเลขาคณิตนะคะ แล้วก็เล่นสีไล่สีแบบโทนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ซึ่งว่าสีนี้ก็ดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะจะเป็นสีเบจสีนวลๆนะคะ สีนี้ดูดีเลยดูหวานได้ดูผู้ดีได้สีเบจค่ะ สีที่สองค่ะเลือกมาให้ไม่พลาดนะคะ เอาใจคุณแม่แบบอ่ะสีขาวสาวหยิบง่ายนะคะ ตัวนี้คิดอะไรไม่ออกหยิบสีขาวไว้ก่อน สับสีขาวลายปักจะเป็นสีนี้นะคะ จะมีสีแดงสีน้ำตาลแล้วก็สีกรมค่ะ จะเป็นสีนี้สำหรับสีขาวเนาะ อันนี้ขาวค่ะ แล้วก็สีดำอันนี้นะคะ บางทีอ่ะคุณแม่สาวๆไซส์ใหญ่เนาะ ส้มไม่มีไม่มีดำมาให้ แม่อยากเก็บดำอ่ะส้มก็เอาดำมาให้ อันนี้มีลายปักเหมือนกันนะ แต่ใช้เป็นดำล้วนปักให้ค่ะ ตัวนี้ใส่ไปงานขาวดำได้แบบสุภาพเรียบร้อย ไม่มีส่วนไหนโป๊เลย เพราะว่ามันแบบเป็นผ้าทึบทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณแม่คะไซส์คนไหนที่ต้องการเสื้อไซส์ สี่สิบหก บวกนิดนึงก็รับรุ่นนี้ได้นะคะ สีดำสุภาพเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สีต่อมาสีชมพูค่ะพลาดได้ยังไงนะคะ สีชมพูนะคะ ชมพูลายปักก็จะได้เป็นลายสีชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วก็สีครีมนะคะ ก็ไม่ข้ามโทนค่ะ จะได้แบบเป็นโทนเดียวกันแบบนี้นะคะอ่ะชมพูค่ะ ชมพูกลางๆเนาะไม่ได้แบบอมม่วงหรืออมส้มนะคะ อันนี้ก็น่ารักเนาะแล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นโทนเขียวน้ำทะเลค่ะ เราจะได้เป็นตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าสี สีมีมาให้เลือกกับขาวดำอ่ะหรือว่าชมพูอ่ะหรือว่าเขียวน้ำทะเลนะคะ สีเนี่ยใส่ขึ้นทุกอันเนาะราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่คะก็เอาใจคุณแม่สาวไซส์ใหญ่บ้างนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วไม่รัดหน้าท้องสบายสะโพกเราค่ะไม่ฟิตนะคะนี่ค่ะ จะเป็นทรง เอ เอ ออกแบบนี้นะคะ ตัวที่จำใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีเบจนะคะมันจะออกเป็นเบจครีมครีมนะคะ จะเรียกครีมก็ได้เรียกเบจก็ได้ประมาณนั้นนะคะ สีนี้ก็ดูใส่แล้วผ่องดีนะคะอ่ะก็เชียร์สีนี้เนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีอื่นให้เลือกค่ะสองค่ะจะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ เขียวใส่น้ำเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ สีนี้ก็มีความเก๋ไก๋ค่ะ แต่ละครั้งของแต่ละเนื้อผ้าบางทีเขียวน้ำทะเลมันก็ออกผสมมาแบบต่างเฉดกันคุณแม่สีนี้นะคะ ถ้าใครถูกใจซึ่งว่าสีนี้ก็ดูสบายตาค่ะ เป็นสีโทนเย็นเนาะแปลกมันจะออกน้ำเงินบางทีซึ่งว่าบางกล้องบางคนน่าจะเห็นเป็นน้ำเงินแน่เลยนะคะ เหมือนน้ำเงินผสมเขียวเหมือนเขียวผสมน้ำเงินค่ะสำหรับสีนี้นะคะอ่ะสีนี้สีเขียวน้ำทะเลนะเดี๋ยวยืนนิ่งๆให้ดูสีค่ะ ชอบสีนี้ไหมนะคะ นี่ค่ะมีกระเป๋าด้านข้างด้วยนะ ตัวนี้ค่ะมีมีตีเกตให้รอบคอ ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท เสื้อสมัยนี้ราคาหกร้อยหลักหกร้อยกว่าเนี่ย มีที่ไหนก็มีที่นี่แหละนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้รหัสหกสี่หกนะคะ รหัสหกสี่หกแล้วก็ตามด้วยสีเขียวค่ะ รหัสหกร้อยสี่สิบหกค่ะ งานไซส์ใหญ่สีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูกลางๆที่ไม่ได้อ่อนมาก ไม่ได้เข้มมาก ไม่ได้อมส้มหรืออมม่วงนะคะ เป็นสีชมพูที่เป็นชมพูนั่นแหละนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว ไซส์เสื้อ สี่สิบหก บวกนิดนึงนะคะ สี่สิบหก บวกนิดนึงประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะคะ ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบบาทเนาะ จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะ สีชมพูค่ะ ตัวนี้ก็ดูเรียบร้อยเนาะ เป็นเรียบร้อยแล้วก็เป็นผู้หญิงได้นะคะ ใส่ได้เรื่อยๆนานๆ แบบไม่ได้แฟชั่นจ๋าค่ะคุณแม่ค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทด้วยราคาน่ารักค่ะ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะคะ หกร้อยสี่สิบหก ค่ะ สีดำนะคะ ดำล้วนน้ำสนิทมีกระเป๋า แล้วก็มีเกตมีลายปักให้เหมือนกันนะ มีลายปักให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่าใช้ดำสนิทดำล้วนในการปักให้ เพื่อคุณแม่จะได้ใส่ไปงานขาวดำได้นะคะ สำหรับใครที่คุณแม่สาวๆไซส์อยากให้ที่ต้องการใช้เสื้อ สี่สิบหก เนี่ย แล้วก็อยากได้งานสีดำ สมมติว่ารุ่นนี้ก็ราคาน่ารักนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทเองนะคะ ไม่ได้อยากจะพูดว่า เอ่อถ้าแบบว่าบางทีมันต้องใช้สีดำแบบฉุกละหุกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรมีสีดำไว้ติดตู้นะคะเพราะว่าบางทีแบบสั่งปุ๊บแล้วก็ส่งมันไม่ได้ถึงวันรุ่งขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะช่วงนี้พัสดุมันเยอะมากของมันเยอะมากอาจจะใช้เวลาส่งแบบ สองสาม วันบางพื้นที่ที่แบบคนส่งกำลังส่งเขาไม่เพียงพอค่ะในปลายทางเขาก็ไม่ได้นำจ่ายอะค่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบกินเวลาเท่าไหร่ส้มไม่รู้เลยอันนี้ไม่สามารถ control ขนส่งเขาได้จริงๆอะนะคะก็ราคาน้องก็ไม่ได้แพงด้วยถ้าจริงๆหาดำแล้วก็ต้องการไซส์นี้พอดีซะว่ามีติดตู้ไว้ก็โอเคค่ะนะคะจริงๆก็สามารถใส่กับในชีวิตประจำวันก็ได้ดำนะคะตัวนี้นะคะถ้าสนใจคุณแม่สั่งรหัสหกสี่หกค่ะ รหัสหกร้อยสี่สิบหกมาถึงสีสุดท้ายแล้วค่ะจะเป็นสีขาว off-white นะคะซึ่งสีนี้ลายปักค่ะลายปักน้องกราฟิกดีไซน์แบบว่าน้องเลขาคณิตของส้มเนาะเขาจะได้เป็นสีนี้นะคะสีก้มสีแดงออกแดงแล้วก็ออกครีมนะคะก็จะเป็นโทนเฉดสีที่แบบเออลงตัวแบบน่ารักก็ได้นะคะเก๋ไก๋ก็ได้นะคะไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะสีขาวค่ะไม่ได้บางไม่ได้โป๊นะตัวนี้นะคะไม่เห็นชั้นในนะคะแบบนี้นะคะรหัส รหัสหกสี่หกค่ะทวนไซส์ให้นะคะน้องเป็นฟรีไซส์อกเสื้ออกเสื้อสี่วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะอกเสื้อน่ะประมาณสี่สิบหกบวกนิดนึงประมาณสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะคะคุณแม่อกจริงไม่เกินสี่สิบสี่ สี่สิบห้าใส่ได้ความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วด้านข้างสะโพกผ่าให้แล้วก็ทรงนี้ถ้าใครเป็นคนมีพุงน่าจะถูกใจเลยค่ะรุ่นนี้เอาใจสาวๆไซส์ใหญ่นะคะถ้าสาวไซส์เล็กก็ใส่ได้เพราะว่าส้มเองอกจริงแค่สามสิบสามก็กำลังใส่เสื้อสี่สิบหกในการรีวิวเหมือนกันค่ะราคาน้องโอนชำระจะส่งฟรีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะชิ้นแรกห้าสิบบาทชิ้นต่อไปสิบบาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันค่ะถ้าสนใจช่องทางกันต่อด้านบนนะคะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ